เอามานี่
ของหนูด้วยของหนูด้วย
ก็ถอดไว้ตรงนั้นก็ได้ทำไมต้องฝากด้วยล่ะจ๊ะ
ต้องฝากไปฝากคนไทยสมัยนี้ไว้ใจไม่ได้
ทำไมอ่ะ
เมื่อวานได้สามคู่
เฮ้ยของพ่อหมอหายสามคู่เลยเหรอ
เอาของเขามา พี่ขโมยซะด้วย
หัวดีจริง
พ่อ พ่อหมอนี่ค่ะลมหันนะเอาเอาไปเอาไปลูกไป
เอาไปไป
โอ้พ่อหมอดูจากหน้าตาพ่อหมอแล้วเนี่ยต้องใส่ยอดทำงานออกงานที่เยอะใช่ไหม
จ้า นี่
ๆเยอะค่ะ
ขอประกาศหน่อยเผื่อมีแฟนคลับจะไปตามดู
ผมไม่ได้จะมางานนี้ง่ายๆเนี่ยงานผมเดี๋ยวผมไม่ได้มางานนี้ง่ายนะครับ
ทำไมอ่ะ
ที่ผมมาให้เนี่ยเพราะผมไม่มีงาน
อ่ะ
โอ้
โอ้ยได้ยินแล้วใช่ไหมเนี่ย
โอ้โห
เขาไม่ได้มาง่ายๆนะ
ตาย
เราไม่ต้องบอกเขา
เออ
อืม
ก็ได้มั้ง
นี่ครับอันนี้ใครครับเนี่ย
ฉันยายยายยายพี่นาคจ้ะ
ยายยายนู่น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 
อ๋อนี่นี่
นู่นนู่นนู่นเจ้าภาพเลยเจ้าภาพใหญ่
จ้าหมอ
สวัสดีค่ะไหว้พระเถอะจ้ะ
นี่ใครนี่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่ใครครับเนี่ย
อ๋อฉันเองน่ะแม่นาค
ไม่น่าไปนะ ไปไหน
มาไหนนะมาไหนไปไหนไปไหนลูกไปไหนโอ้ย
ไม่น่า
เดียวเลย
โอ้มีผู้เห็นคนเดียวไม่น่า
เดียว
อ้าว ไม่ใช่แล้ว โอ้โห มึงยืนคู่กันกูไม่รู้เลยอันไหนตา